Project Based Learning คืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Project Based Learning กันก่อน Project Based Learning คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการสร้างประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียนโดยการฝึกปฏิบัติ ฝึกให้ผู้เรียนเป็นนักคิด ฝึกให้มีการคิดวิเคราะห์ ตามคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Project Based Learning จะเรียนด้วยกระบวนการ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยคิดหาแนวทางการวางแผน โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนจะได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและพัฒนาตนเอง ไปสู่การประเมินตนเองและประเมินเพื่อนร่วมงานในการพัฒนาตัวเองได้ ทำไมต้องสอนด้วย Project Based Learning